โอ้ เฮ้ สวัสดีครับน้องๆ Hello Oh my god นะฮะ วันนี้เราก็มาแนะนำของเล่นกันอีกแล้ว นี่เป็นไดโนเสาร์ T-Rex T-Rex แล้วก็ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ไทรเทอราทอปส์ ไทรเทอราทอปส์สีเขียวนะครับ และนี่ก็เป็นกระต่ายน้อย Rabbit Rabbit กระต่ายน้อย ว้า และนี่ก็จะเป็นหมาจิ้งจอก โอ้ Oh my god เย้ ฮู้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  เฮ้ย หมุนตัว โอ้ย นั่นมันกำแพงนะ มันกำแพงไปไม่ได้ และนี่ก็จะเป็นเจ้าหมูน้อย โอ้ย ชนกำแพงไปหมดแล้ว เย้ ว้าว Monkey เย้ Oh my god Rabbit มานี่ T-Rex มานี่ Come on เย้ Come on โอ้โห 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 นี่ ขึ้นหลังไปเลย ไปแล้ว โอ้ หล่นเลยทุกคน โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย